ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
ได้ทราบกันไปแล้วว่าการเลือกสีลอฟท์ควรดูจากอะไรบ้าง รวมไปถึงสไตล์ต่างๆ เชื่อว่าตอนนี้คุณน่าจะได้ไอเดียกันบ้างแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นเราลองมาดูผลิตภัณฑ์ของ TOA กันบ้างว่าสีลอฟท์ที่ใช้ทาพื้นมีตัวไหนบ้าง และแต่ละตัวมีคุณสมบัติอย่างไร หนึ่ง TOA ลอฟท์ สร้างสรรค์ห้องสไตล์ลอฟท์ได้ง่ายๆ ด้วย TOA ลอฟท์ หนึ่งในผลิตภัณฑ์จาก TOA ที่นอกจากจะมีคุณสมบัติทนทาน ไม่เป็นฝุ่นผง ทำความสะอาดง่าย ยังปราศจากสารปรอทและตะกั่ว ไม่มีกลิ่นฉุน เหมาะกับพื้นผิวปูน คอนกรีต อิฐบล็อก และง่ายต่อการใช้งาน เพราะฉาบลื่น สอง TOA Loft Metallic ออกแบบพื้นลอฟท์สวยๆ ด้วย TOA Loft Metallic สูตรน้ำ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากทาง TOA และเป็นแบรนด์แรกแบรนด์เดียวในประเทศไทย ที่เข้ามาปฏิวัติการนำเสนอสไตล์ลอฟท์ในรูปแบบใหม่ นอกจากจะช่วยทำให้ผนังหรือพื้นเดิมดูสวยมากยิ่งขึ้นแล้ว ที่สำคัญยังใช้งานง่าย ปลอดภัยและไร้กลิ่นฉุน เหมาะกับทุกพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นพื้นปูน คอนกรีต หรืออิฐมวลเบา และกระเบื้อง เพียงฉาบลงไปเท่านั้น สาม TOA Marble Art สีตกแต่งสไตล์หินอ่อน หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงจาก TOA กับ TOA Marble Arts สำหรับการทาสีพื้นลอฟท์เพื่อสร้างลวดลายหินอ่อนดูเป็นธรรมชาติ ซึ่งมีคุณสมบัติเด่น คือทำความสะอาดง่าย ปลอดภัย ไม่มีกลิ่นเหม็น ที่สำคัญมีวิธีการใช้งานที่แสนง่าย เพราะพร้อมใช้งานทันที อีกทั้งยังเหมาะกับงานตกแต่งทั้งภายนอกและภายใน สี่ TOA Loft Clear Coat Floor ทุกครั้งที่ใช้สีลอฟท์ทุกตัวทาพื้น จำเป็นต้องใช้ TOA Loft Clear Coat Floor น้ำยาเคลือบไร้กลิ่นฉุน เพื่อช่วยให้พื้นแข็งแรง ทนทาน ป้องกันน้ำซึม ฝุ่น คราบสกปรกเกาะพื้นผิวได้ รวมทั้งป้องกันทุกสภาพอากาศ และรังสี ยู วี ที่สำคัญยังทนต่อการเหยียบย่ำ ซึ่งจะช่วยยืดอายุการใช้งานของพื้นลอฟท์ได้ยาวนานยิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ Home of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ